How to แปลงประโยคภาษาอังกฤษแบบนี้ให้เป็นคำอ่านภาษาไทยด้วย AI กันเถอะ บอกเลยว่าง่ายสุดเป็นไงมาดูกันเลย ก็คือมีพี่ FC หนึ่งท่านนะครับ ได้ไลน์มาถามนะครับว่าเนี่ยเขาเป็นครูแล้วเขาต้องการที่จะแปลประโยคภาษาอังกฤษแบบเนี้ยให้กลายเป็นคำอ่านภาษาไทยทำได้หรือเปล่านะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น my name is Sam แต่พี่เขาต้องการให้มันขึ้นมีคำว่าอะไรครับ my name is Sam แบบเนี้ยนะครับ เราจะทำไงมาดูกันครับ ผมก็เลยมานั่งคิด เอ๊ะ AI ทำได้ไหม มาลองดูกันนะครับ โดยเว็บแรกนะครับก็คือของ Google เองนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ search อย่างเงี้ยครับ ออกเสียงภาษาอังกฤษ Google อันนี้คือคำศัพท์ที่ผมต้องการนะ แล้วก็บอกว่า phonetic นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกดฟังได้เลยนะว่าจริงๆแล้วอ่านว่าไงนะครับ แล้วเรายังมี practice กดตรงนี้ได้นะ เราจะได้รู้ว่าเราอ่านออกเสียงถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่คือพี่เขาต้องการที่จะให้มันออกมาเป็นคำแปลจริง ๆ แบบภาษาไทยเนี่ย ให้มันได้ยังไงนะครับ ประเด็นคือเมื่อปี 64 เนี่ย บอกเลยนะว่ายังไม่มีใครทำครับ แล้วมันค่อนข้างยากครับ ที่จะให้ขึ้นแบบนี้ แต่ปีนี้เป็นปี 2567 3 ปีผ่านมา มี AI เข้ามาแล้วครับ เรามาดูกันนะครับว่า AI สามารถแก้ปัญหาแบบนี้ได้หรือเปล่า อย่างแรกนะครับ ผมก็คือเข้าไปที่ Gemini ของ Google ได้เลยนะ โดยผมจะป้อน prompt ดังนี้นะครับทุกคน คำนี้อ่านว่าอะไร ขอเป็นข้อความภาษาไทย โดยข้อความที่ผมจะใส่คือ Hello my name is Sam นะครับ มาดูกันนะว่า Gemini จะเก่งขนาดไหน เสร็จเลยทุกคน Hello my name is Sam บอกความหมายเป็นประโยคให้เลยนะครับ ก็คือเหมาะมากๆ อย่างกับที่เป็นครูหรือต้องการที่จะเอาคำศัพท์แบบเนี้ยมาใช้นะครับ ก็เสร็จง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ เอาเป็นว่าใครมีปัญหาคอมพิวเตอร์ยังไงนะครับ ก็สามารถถามมันได้นะครับ โอเค ถ้าใครถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ